ยังดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
สวัสดีครับ ผม วิษณุราชพิษครับ ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนากีฬา ฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยเราศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นเรามีภารกิจที่รับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาโดย เราเน้นเรื่องสุขภาพและสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาเพื่อทำให้นักกีฬาของทีมชาติไทยเราไปสู่ความเป็นเลิศในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ อย่างเช่นกีฬาซีเกม เอเชียนเกม และโอลิมปิกเกม อันดับแรกคือเราจะต้องมีการตรวจสุขภาพนักกีฬาและทดสอบสมรรถภาพของนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะออกไปแข่งขันในระดับนานาชาติในเกมต่างๆ มีอยู่ประเด็นหนึ่งครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามันเป็นตัวที่จะช่วยให้นักกีฬาเราได้มีศักยภาพโดยใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยเช่นสรีรวิทยาการออกกำลังกาย ชีวกลศาสตร์ เรื่องโภชนาการ เรื่องจิตวิทยา และเรื่องการดูแลรักษาทางด้านกีฬาเวชศาสตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์การกีฬาที่นานาชาติเขานำไปใช้กันเกือบทุกประเทศนะครับ ตรงนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันการศึกษาต่างๆ ซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญได้มาช่วยในแต่ละด้าน เช่นด้านจิตวิทยา ด้านชีวกลศาสตร์ ด้านการเสริมสร้างกล้ามเนื้อความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งตรงนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านคอยดู อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดำเนินการคือการดูแลป้องกันรักษาการบาดเจ็บ และฟื้นฟูสภาพ ร่างกายของนักกีฬาซึ่ง ผมเรียนว่าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเรามีความพร้อม ค่อนข้างสูงในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ในส่วนของ การฟื้นฟูสมรรถภาพของ นักกีฬาที่บาดเจ็บเรามี ส่วนที่เป็นเรียกว่าส่วนงานของกายภาพบำบัดที่ค่อนข้างที่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยมีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการดูแลสุขภาพของนักกีฬาส่วนหนึ่งคือการควบคุมการใช้สารต้องห้ามในนักกีฬาคือเรามีพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามในนักกีฬาปี 2555 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์การต่อต้านสารต้องห้ามโลกซึ่งเขามีข้อกำหนดว่า นักกีฬาที่เข้าแข่งขันจะต้องปราศจากการใช้สารต้องห้ามเพราะฉะนั้นภารกิจของศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาณปัจจุบันโดยสรุปหนึ่งก็คือการเสริมสร้างการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการกีฬาไม่ว่าทาง นักกีฬาก็ดีผู้ฝึกสอนก็ดีเราก็จะเอานำความรู้ทางด้านศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการพัฒนา ให้บุคคลเหล่านี้ได้มีความรู้และนำไปใช้อันที่สองคือเราต้องดูแลฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬาให้กลับมาคืนสู่สภาพปกติและสามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ในการเข้าร่วมการแข่งขันในโอกาสต่อไป ประเด็นที่3เราดูแลในเรื่องของ การควบคุมการใช้สารต้องห้ามของนักกีฬาซึ่ง อาจจะมีผลกับร่างกายของนักกีฬาต่อไปในอนาคตถ้าเราเกิดใช้นะครับ